สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันในห้องเรียนออนไลน์วิชาดนตรีกับครูกุ้ง พร้อมกับบทเพลงเพราะๆรวมทั้งเนื้อหาดนตรีที่ง่ายและสนุกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในวันนี้ เราไปร้องเพลงและทำท่าประกอบบทเพลงกระต่ายจอมซนกันค่ะ
หูยาวใหญ่ หูยาวใหญ่ กระโดดไวไวเจ้ากระต่าย หูยาวใหญ่ หูยาวใหญ่ กระโดดไวไวเจ้ากระต่าย
เรามาเรียนรู้ภาพจังหวะและฝึกออกเสียงให้เป็นจังหวะในบทเพลงนี้กันนะคะ นี่คือจังหวะปานกลางนะคะ ไม่ช้า และไม่เร็ว เหมือนกับจังหวะเดินของนักเรียน ภาพเป็นแบบนี้นะคะ ออกเสียงทา ภาพนี้มีทาหลายตัวเลยค่ะ ออกเสียงจังหวะว่า
ทา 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 ทา
คราวนี้เรามาดูภาพนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทาหายไปหนึ่งตัว สัญลักษณ์นี้เรียกว่าเสียงเงียบนะคะ เป็นการหยุดเสียงต่างๆ เราจะใช้เสียง แทนเสียงเงียบนะคะ ครูจะทำให้ดูนะคะ
ทา ทา ทา
เรามาใส่คำร้องเพลงนี้ลงไปในจังหวะนี้กันนะคะ ให้นักเรียนพูดเป็นจังหวะตามครูนะคะ
หู ยาว ใหญ่ หู ยาว ใหญ่ กระโดด ไว ไว เจ้ากระต่าย
เปลี่ยนเป็นเสียงโน้ตกันค่ะ
มี เร โด มี เร โด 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 เร เร มี เร โด
ถ้าเต้นเพลงนี้สนุกใช่ไหมล่ะคะ อย่าเต้นคนเดียวนะคะ ชวนคนในครอบครัวมาร้องและเต้นไปด้วยกันนะ จะได้เป็นครอบครัวอารมณ์ดีแต่มีความสุข แล้วพบกับครูกุ้ง ในคลิปวิชาดนตรีในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
หูยาวใหญ่ หูยาวใหญ่ กระโดดไวไวเจ้ากระต่าย หูยาวใหญ่ หูยาวใหญ่ กระโดดไวไวเจ้ากระต่าย